ที่ 9 ควบคุมคำสั่งตัวนับ contact ค่ะ มันก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น NS 0นะคะ ขาปิด อันนี้จะเป็น NS 1ขาเปิดนะคะ อันนี้จะเป็น stop นะคะ ขาเปิด อันนี้จะเป็น C 0000นะคะ อันนี้ขออภัยค่ะเขียนผิด อันนี้จะเป็นขาปิดนะคะ ต่อไปก็จะเป็น PB 1ค่ะ อันนี้จะเป็น PL 1เอ้ยขออภัยค่ะ เป็น LS นะคะ LS 1อันนี้จะเป็น W 0.00นะคะ ต่อจาก PB 1ต่อจาก PB 1จะเป็น W 0.00นะคะ ต่อจาก W 0.00ก็จะเป็น T 00001นะคะ อันนี้ก็จะเป็น W 0.01เป็น00นะคะ แล้วก็จะเป็น C 0000นะคะ อันนี้เป็น RY เอ้ยขอไว้ค่ะ RY 2ต่อด้วย PL 1ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น LS 1 ต่อด้วย LS 2ค่ะปิดนะคะ ว่า PB 2ค่ะเปิดนะคะ ขออภัยค่ะต้องเป็นขาปิด นี่จะเป็นตัว time นะคะ ไปก็จะเป็น T 0000นะคะ อันนี้ก็จะเป็น LS 2นะคะ ขาปิด แล้วก็จะเป็น stop ขาเปิดนะคะ ก็จะเป็น PB 2ขาปิด แล้วก็ตามด้วย LS 1นะคะ แล้วก็ตามด้วย PL 2ต่อไปก็จะเป็น LS 2นะคะ LS ค่ะขออภัย ต่อไปนะคะอันนี้ต้องต่อ T ถึงต้องต่อ LS 1ด้วยนะคะ ไปจะเป็น LS 1ค่ะปิดนะคะ ก็จะเป็น PB 2ขาปิดนะคะ ตามด้วย time เวลา ก็จะเป็นตัว LS 2นะคะ ขาเปิด นี่เป็น PB 2 นี่ก็ เสร็จค่ะ ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณชา นวลธรรม วันนี้จะมาต่อวงจร ควบคุมด้วยคำสั่งนับ counter และแสดงผลค่ะ PBL 1ต่อ 100.04 ค่ะ DPL 2ต่อ 100.05 ค่ะ LS 1ต่อ 0.04 ค่ะ LS 2ต่อ 0.05 ค่ะ RY 1ต่อ 100.00 ค่ะ RY 2ต่อ 100.01 ค่ะ PB 1ต่อ 0.02 ค่ะ PB 2ต่อ 0.03 ค่ะ PL 1ต่อ 100.02 ค่ะ PL 2ต่อ 100.03 ค่ะ S0 ต่อ 0.00 ค่ะ S1 ต่อ 0.01 ค่ะ PB 5ต่อ 0.06 ค่ะ ลงโปรแกรมสักครู่นะคะ บิต SS0 ไปที่ Manual บิต SS1 ไปที่ On กด PB 1สายพานจะเลื่อนไปทางขวา จนออกเวลา2วินะคะก็จะเลื่อนไปทางซ้าย counter ก็จะนับ แล้วก็จะหยุดนะคะขอบคุณค่ะ